ทหารอากาศเขมรถาม เจ็บเหรอ เด็กเสียม ที่เขาโพสต์ชี้เป้า โรงเก็บ F-16 ที่โคราช ห่างจากชายแดนกัมพูชาแค่ 200 กิโลเมตร โดยทหารอากาศเขมรคนนี้เคยถูกส่งไปเรียนการบินกับกองทัพอากาศจีน แล้วกลับมาประจำการที่กองทัพอากาศกัมพูชา ก่อนหน้านี้เขาได้โพสต์พิกัดโรงเก็บเครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทย ที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมโยงแผนที่ว่าห่างจากโอเสม็ดชายแดนของกัมพูชาแค่ 200 กิโลเมตรเท่านั้น ทำให้ชาวเขมรเข้าไปคอมเมนต์ว่า จรวดของกัมพูชาที่ว่ายิงได้ 300 กิโลเมตรเนี่ย ยิงถึงไหม เขมรบางคนยังรู้ด้วยว่าเครื่องบินกริพเพนของไทยจอดอยู่ที่สุราษฎร์ธานี ห่างจากเกาะเขมรแค่ 480 กิโลเมตรเช่นกัน อย่างไรก็ตาม การที่นักบินอากาศเขมรโพสต์ท้าทายขนาดนี้ ทำให้เขมรเข้ามาบอกว่า ป่านนี้พวกเสียมนอนสะดุ้งหลับไม่เป็นสุข ต้องย้ายเครื่องบินหนีกันจ้าละหวั่นแล้ว ส่วนคนไทยก็ได้สวนกลับไปว่า พนมเปญก็ห่างจากชายแดนไทย ใช้เวลาบินไม่กี่นาทีเช่นกัน บางคนก็บอกว่า นี่ถ้ามันมีเครื่องบินรบ ป่านนี้คงบินมาป่วนไทยทุกวันอย่างแน่นอน ทุกคนว่าจริงไหม หรือมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันมาได้เลยครับ